มาสวนสัตว์ค่ะ
สวนสัตว์ค่ะ วันนี้มาคาเฟ่ค่ะ
หล่อเลี้ยง
Lhor Liang Farm เขารีวิวกัน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ทางนี้ค่ะ ตอนนี้เรามาข้างในแล้วเรามาชมบรรยากาศข้างในกัน สวยงาม เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันก่อนดีกว่าลูกปะแล้วเราค่อยมาเดินชม วิวกัน เขาบอกว่ามีสัตว์เยอะแยะมากมายด้วย วันนี้เรามาถึงนี่ขายของที่ระลึก ไปเราจะนั่งข้างในเย็นๆกันค่ะ ที่นี่มีหลายโซนทั้งห้องแอร์ทั้งซุ้ม เดี๋ยวเราเดินไปที่ซุ้มกันเพราะว่าห้องแอร์เต็ม ตอนนี้เรามารออาหารสั่งอาหารกันอยู่ในซุ้มค่ะ ซุ้ม เหมือนอุโมงค์ ใบบอนค่ะ ใช่ไหมคะ เด็กคนนี้ทำอะไรอยู่เนาะรออาหารแล้วอาหารก็มาแล้วค่ะ
แล้วก็
นี่มาดูอาหารรีวิวกัน มาแล้วเมนูที่หนึ่ง
หมาทำเปียก
ข้าวผัดกุ้ง ของทับทิม น่าทานไหมกุ้งตัวใหญ่4ตัวเลย ส่วนอันนี้ของป้าป่าคือกะเพราสเต็ก เดี๋ยวบอกเป็น signature อยู่นิดนึงส่วนของมาเป็นกะเพราเนื้อโคขุนดูเข้าไปใกล้ๆเลย อันนี้ก็คือเมนูวันนี้เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันดีกว่าก่อนที่เราจะไปเที่ยวข้างนอกกัน ใช่ไหมคะ ทานอาหารกันเลยค่ะ แล้วเรามาคาเฟ่เราก็ต้องมาทานกาแฟกันอันนี้วันนี้สั่งมอคค่าแบบเข้มเขาบอกมา มาดูกันว่าจะอร่อยไหมส่วนมาม่านั้น เป็นอเมริกาโน่เหมือนกัน คงจะอร่อยแหละเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันก่อนนะแล้วเราจะได้ไปเที่ยวข้างนอกกัน หลังจากเราทานอาหารเสร็จแล้วเราจะเดินไปชมสัตว์กันกรงแรกเป็นอะไรเอ่ยทิม นี่เป็นอะไรคะ ไก่แจ้ไก่ซาลามอเขาบอกไก่ซาลามอ คล้ายๆไก่แจ้นั่นแหละค่ะ ไปกันต่อค่ะอันนี้อะไรลูก ไม่เห็นมีอะไรเลยเป็นบ้าน ตามทับทิมไปเที่ยวกัน เนี่ยมีเพื่อนด้วย กระต่ายเขานอเขาร้อน
ต้องตักลง
ไปเราไปดูกันไปให้แพ้ตรงไหนลูก
ให้แพ้กับมือเลย
ไปเดินไปกัน
จะต้องให้กับ
โอ้ยตรงนี้เป็นห่าน เป็ดห่านน้องพิมพ์ดูสิ
ปลา มีปลาด้วยป๋า
ไงคะ
มีเป็ดตัวเล็ก
อ๋อ
กันไปกันหนึ่งแล้วก็โยนไม่มีแต่ห่าน
ไปเดินไป
เหมือนถ้าผาได้เหมือนเป็ดในดังในตอกเลยที่มันมีหัวขึ้นมาเห็นไหม
หรอ
ตัวนั้นอ่ะ
หรอคะ
หน้าสองตัว
เป็ดดังใน TikTok ด้วย
แพะอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะเนี่ยมังลูกแกะลูก ไปลูก
ใช่แหละ
เราลองให้มันกินดูลูก
ใช่เลย
กินแรงมากตรงนี้เหรอลูก
ตัว
หยิบให้มันกินแล้ว
อ๋อนี่ไง
แล้วมันจะกินยังไงอะคะ
นี่ไงมันกิน
วางเบาๆวางเบาๆมันหกหมดอะไม่ได้กินพอดีลูก
กินหญ้า
ฮะ
กินยังไงอ่ะ
ว่าไงเรา <laughs> น้องพิมพ์ต้องหยิบเอาไปเป็นกองกองลูกเอามาให้นกอะนกอะไรนะ
สี่
ว่าไง เพราะป่าก็กลัวมันกัดเหมือนกันนะลูก
กลัวมัน ข้างบนห้อง
ดูสิ กินเปลือกถั่ว อ๋อหิวอ่ะลูก <laughs> ให้ตัวอื่นกินมั่งลูก อ่ะ กินกินกินโอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ป๋านี่
นี่ตัวนี้อ่ะ โอ้ยดูดูดูกินอร่อยเลยลูกหกเต็มพื้นเลย มันไม่กลัวมันกัดเหรอลูก
ไม่กลัวค่ะยำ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  ป่ามันแค่มันเลียมือเฉยๆยำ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 
เราเพื่อนๆตามทับทิมไปก่อนตรงนี้เขามีแปลงเป็นผักสวนครัวด้วย ส่วนตรงนี้เป็นอะไรลูก
ไก่
เป็นไก่ขน ดูสิ ว้าวมีไก่หลายสายพันธุ์นะนี่มีหมูด้วยหมูดำหมูอ้วน
หมูค่ะ
อูดอูด ดูนอนอืดกันเต็มเลยลูกมันร้อนอ่ะ
ขี้
หมูอืด เฮ้ยตรงนี้น่ารัก
ให้อาหารเนี่ย
นี่ลูกอะไรอะลูก
ลูกแพะ
น่ารัก
กินหญ้า
<laughs> มันกินหญ้าของมัน มันไม่ค่อยกินอาหารหรอกลูก
แต่เข้าไปได้นะ
น่ารักจังเลยตัวเนี้ย
ลูกตาขอลูก ไปข้างบน
ตามทับทิมขึ้นไปเล่นกันค่ะ นู่นเห็นทับทิมไหมปีนตรงนี้มันมีของเล่นแต่ตอนนี้มันร้อนมากเลย
เอาเข้าใส่สไลเดอร์มาเลยมาดู
เหรอคะ ตูดสุกนะลูก ร้อนไหม
ไม่
โอ้โหวันนี้อากาศร้อนมาก มาตอนช่วงค่ำๆน่าจะดี กระต่ายเขามีลูกกระต่ายด้วย เขาขายด้วยลูกกระต่าย โอ้ ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูป
อุ๊ยปลาตัวใหญ่เลย
ปลาด้วยเลี้ยงปลาเยอะเลย
ปลา มันตัวใหญ่ๆหมดเลยอ่ะ ถ้าน้ำมันไม่ใสแต่ว่าถ้าน้ำใสมันมาเมื่อเราให้อาหารแล้วพิมพ์ดูดิมันโผล่ขึ้นมาเต็มเลย
ปลาดุกเผือก
ดูดิมันนึกว่าเอาอาหารมามันมารอเลย
<coughs> นี่ตอนนี้เรามาดูกัน มีทั้งเป็ดห่าน ห่านมีหงอน ดูตัวใหญ่มาก มีเป็ดเทศด้วย ดูหน้ามันเดี๋ยวลูกเป็ดเทศน่ากลัวจัง
ป่าเป็นเป็ดตัวใหญ่อยู่ตรงเนี้ย
ใช่เนี่ยมันออกลูกเห็นไหม
พ่อดูนี่
อ้าว
แกะให้แกะกิน
ไปซื้ออาหารมาแล้วให้อาหารปลาหน่อย ตรงนี้เป็นบ่อปลาดุกเผือก เพื่อนๆเห็นไหม
มาดูสิมันพังงาบพังงาบขึ้นมา
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปลาดุกหรือปลาสวายก็ไม่รู้ ปลาสวาย มีปลายักษ์ด้วย
มีปลาช่อนตัวใหญ่ๆนู่นไงตัวใหญ่มากหลายตัวเลยนะ
มันให้กินอยู่
มันกัดนะลูกเนี่ย
มีสองตัวเลย มีตัวใหญ่กว่านี้ด้วยนะเมื่อกี้ มันก็มาให้อาหารปลาให้อาหารเห็นมันมาเต็มเลย
ร้อนมากเลย
ไม่ใช่ปลาสวายนะมันมีเกล็ดไหม
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ